สวัสดีค่ะ เอิร์ธเปา family นะคะ EP นี้เราก็จะมาอัปเดต แล้วก็จะรู้ผลว่าลูกของเราในท้องเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม รู้ผลโดยการ
ตรวจอะไรนะ
นิฟตี้ใช่ไหมที่เขาเรียกกันนิฟ
NIFTY หรือว่า NIPT ก็คือ NIFTY เนี่ยสามารถตรวจโครโมโซมของลูกเราได้ด้วย โดยเขาเอาเลือดของคุณแม่ไป เอาไปตรวจโครโมโซมต่างๆ ตรวจความผิดปกติหรือว่าความสมบูรณ์ของน้องในท้องนะคะ ก็เริ่มตรวจได้ตั้งแต่คุณแม่ที่มีครรภ์10 week เป็นต้นไปนะคะซึ่งเราก็ได้ไปตรวจในตอน
อือฮึ
11 week ที่ผ่านมานะคะ
อืม เมื่อกี้อ่านคร่าวๆตรวจโครโมโซม
อืม
ความสมบูรณ์ใช่ไหมแล้วก็บอกเพศด้วย
อืมใช่ ใช
แล้วก็แข็งแรงไหม
่ อืม
อะไรอย่างนี้
ที่จริงอ่ะความตั้งใจของเอิร์ธความตั้งใจของเปาคืออยากรู้ผลในตอนที่วันคลอด
อืม ใช่อยากจะเซอร์ไพรส์เหมือนสมัยก่อนว่า
<laughs> อยากจะเซอร์ไพรส์เออ คุณได้ลูก
เออได้ลูกชายลูกสาวอะไรเงี้ยหน้าห้องแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องรู้ผลจากอันนี้อยู่ดีก็รู้ไปเลยก็ไม่เป็นไร
อ่า ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้คือรู้พร้อมกันเป็นที่แรกพ่อกิ๊กก็ยังไม่รู้
อืม ใช่ ใช่ ยังไม่รู้
แม่เปาก็ยังไม่รู้นะคะ
เราเองเราก็ยังไม่รู้ตอนเนี้ย
ตื่นเต้นไหม
ตอนแรกอ่ะคิดว่าได้ลูกชายลูกสาวก็ได้แล้วแต่
อืมแล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเริ่มเอียงไปทางลูกสาว
<laughs> ทำไม
เริ่มเอียงไปทางอยากได้ลูกสาวเพราะว่าที่บ้านเราผู้ชายล้วนไงก็อยากได้ลูกสาวบ้างใช่
อยากเป็นลูกผู้หญิงใช่ ส่วนพ่อกิ๊กเองอ่ะพ่อกิ๊กอยากได้หลานสาว
เอิร์ธว่าพ่อกี้อยากได้หลานสาวใช่
เพราะว่าอยากแบบได้ baby แบบอ่อนๆเก่งอะไรเงี้ยเนาะ
อืมคือเอิร์ธว่าผู้ชายอาจจะไม่ค่อยอ้อนมาก
ลุยไงใส่ลุย
แต่ว่าลุยแต่ว่าไม่เป็นไรเราสามารถเลี้ยงลูกสาวให้ลุยได้
อ่ะ <laughs> เพราะว่า
ที่ อยากได้ลูกสาวลูกชาย
เฉยๆอะไรก็ได้ใช่
ได้หมด
แต่ตอนนี้คืออยากรู้ว่าแบบลูกเป็นยังไงโครโมโซมเป็นไงเออตอนนี้อยากให้ถึง9
แต่ตอนนี้อยากให้คลอดแล้ว
เดือนแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้จะโทรหาคุณหมอนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็ไปฝากครรภ์กันที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์คุณหมอใจดีมาก
ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าหมอติดเคสอยู่เยอะหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เดี๋ยววันนี้ <laughs> คุณหมอของเราชื่ออะไรนะ
หมอนพดล
คุณหมอนพดลนะคะ
หมอปอ
ใช่ใจดีมาก
ชื่อเล่นชื่อหมอปอ
ปะเดี๋ยวเราโทรศัพท์หาคุณหมอเลยดีกว่า มาลุ้นกันนะว่าผู้หญิงผู้ชาย
อือฮึ สอง
ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับคุณหมอหมอนพดลปะครับ
ครับผม ครับผม
หมอนพดลครับผมเอิร์ธกับเปาครับลูกชายซูโม่กิ๊กครับ
อ๋อครับผมโอเคผลออกแล้วสรุปนะครับเรื่องดาวน์ซินโดรมนี่ปกติ
ครับ ได้ครับ ครับ ปกติครับ
นะก็ถือว่าโอเคเลย
อ๋อครับ
อยากทราบเพศด้วยหรือเปล่า
ทราบครับหมอครับ
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ว้าว
ครับนะ
โอเคครับหมอครับ
ทุกอย่างปกติหมดเลย
เอ
โอเคครับ
ได้
ค่ะ
หมอ
ลูกสาว
เย้
ลูกสาว
ดีใจ
ได้ครับ
<laughs> สมใจ
ด้วยครับ
ขอบคุณครับหมอ
คุณปู่
ครับแล้วเจอ
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณค่
กันครับ
ขอบคุณครับหมอครับขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณได้ลูกสาว
ลูกสาว ร้องไห้อ่ะ
สมใจ
เออ
เอ้ยลูกสาวด้วยเอ้ยร้องไห้
เอ้ยลูกสาว
พ่อต้องดีใจแน่เลย
เออ
ที่ผ่านมาเวลาไลฟ์เวลาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าให้ทุกคนทายเนาะว่าลูกสาวหรือลูกชาย แต่ละคนก็มีทฤษฎีแบบแตกต่างกันไป คุณแม่พองขึ้นหรืออะไรเงี้ยเขาก็แบบแล้วแต่ทฤษฎีนะคะ แต่ว่าอันนี้คือฟังจากปากคุณหมอก็คือเป็นลูกสาว ทุกอย่างก็
อืมแข็งแรงดี
แข็งแรงดีเล่าให้ฟังดีกว่าช่วงที่ผ่านมา
นะ
อาจจะรับงานแบบรายการน้อยลงเพราะว่ามันมีเลือดออกมันอุบัติเหตุเพราะว่าไปงานแล้วกลับมาแล้วแบบว่ากำลังจะเข้านอนแล้วมันมีเลือดออกอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นจำได้ว่า8 วีคแล้วเดินทางไปเนี่ย กลับมาบ้านคือมีความแบบหน่วงๆท้องนะคะ แล้วก็ก่อนเข้านอนอ่ะก็มีเลือดออก
อืม
เราตกใจมากเรารีบไปหาคุณหมอกันประมาณแบบ
เออ 5 ทุ่มเที่ยงคืน
5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ย แล้วก็รีบอัลตราซาวด์กันอะไรน้อง
อืม
ก็ยังดิ้นโชว์อยู่
ยังดิ้นอยู่ปกติดี
ใช่ในช่วงท้องอ่อนๆที่ผ่านมา คนอาจจะแบบอุ้ยทำไมแบบรับงานน้อยลง
ละอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่รับนะ
รับ
รับแต่ว่า
อย่างรายการอ่ะก็ cancel หมดเลย เพราะว่ารายการเราต้องยืนทั้งวัน
อืม
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณผ่านทางนี้เลยที่พี่ๆเข้าใจเนาะทางรายการด้วยนะคะ อีกหลายๆงานที่แบบเรา cancel กระทันหันไปนะคะอยากบอกว่าที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้าใจแล้วก็ให้เราแบบ
อืม
cancel งานไปบ้างนะคะ
อืม
แต่ส่วนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็ยังรับแล้วก็ยังมีผู้ช่วยคอยช่วยอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เนี่ยเดือนเมษาเป็นต้นไปเนี่ยก็ยังแบบทำงานปกติกลับมาแข็งแรงแล้ว คุณแม่ก็กลับมาแข็งแรงแล้ว แล้วก็น้องก็ได้3 เดือนกว่าแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากบอกว่าหายห่วงแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ฟังจากปากคุณหมอนะคะ แล้วก็เลยสบายใจขึ้นค่ะ
อืม
โอเค ได้ลูกสาวนะทุกคน เดี๋ยวไปบอกคุณปู่กันดีกว่าค่ะ แล้วก็โทรหา พ่อแม่เปาด้วยนะคะ
อืม
เย้ ลูกสาว
เยี่ย
เดี๋ยวเราจะโทรหาคุณบังออน สงสัยวิดน้ำอยู่ ไม่วิดน้ำก็ตัดหญ้าให้อีทองคำ
แล้วครับ
<laughs>
อ่า
พ่ออยู่ไหน
อ๋ออยู่บ้าน
แล้วแม่ล่ะพ่อ
แล้วแม่ล่ะ
แม่อยู่บ้านเนี่ย
แล้วแม่ไม่รับโทรศัพท์
อ้าวแล้วอ๋อ
พ่อเปิด speaker เลยแม่อยู่ด้วยปะครับ
ฮัลโหล
อ่าคุณไก่โยชาร์จโทรศัพท์ไว้
<laughs> ขนไก่
<laughs> พ่อขุนแกะแม่ขุนไก่
แม่แล้วพ่อล่ะครับ
สุดยอด พ่อล่ะ
อ๋อก็มาแล้วเนี่ย
มายัง
มาแล้วผู้หญิงผู้ชาย
สรุปว่าแม่เลือกผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
แม่ผู้หญิง
แม่ผู้หญิงแล้วพ่อ
พ่อ
พ่อผู้ชาย
ที่จริงในใจพ่อคือผู้หญิงด้วยใช่ปะ
เออใช่ใช่พ่อพูด
<laughs> คุณได้ลูก ผู้หญิง
เย้
เพราะทายถูกเลย
เออ
เราไม่ได้ท้ายเราอยากได้
อ่า
โชคดีโชคดี
เออพี่ต้านก็อยากได้ผู้หญิง
อะไรพี่ตอนอยากได้ผู้หญิงใช่ปะ
พี่ต้านก็บอกผู้หญิง
แต่แล้วเดี๋ยวไปบอกพ่อกิ๊กต่อ
เพราะกินชายว่าวิ่งผู้ชาย
ถ้าถามจริง
พ่อกิ๊กอะอยากได้ผู้หญิง
เมื่อกี้น่าจะผู้หญิง
อันน่ะใครๆก็อยากได้ผู้หญิง
<laughs>
<laughs> น้องขนมจีบได้แหละ
น้องขนมจีบ
เออน้องขนมจีบ
น้องขนุนแต่ละชื่อแต่ละชื่อนี่คือพักหลังบ้าน
นั่นแหละน้องขนุนดีกว่า
น้องขนุน โอเคเดี๋ยวไปบอกพ่อกิ๊กก่อน
โอเค โชคดีโชค
โอเค
ครับแม่
ดี
bye bye
อ่า
เย
ไป
้ ไปอีกบ้านหนึ่งวิกเตอร์ได้น้องผู้หญิงนะ
มิสเตอร์รู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับรู้สึกว่าไงบ้าง
วิกเตอร์เป็นไงคะ กะทิล่ะ
กะทิกับมิสเตอร์ได้น้องสาวนะ
กะทิได้เพื่อนนะ อือหือไป ไหนอะพ่อกับแม่พ่
นี่ พ่อนี่พ่อดูอะไรนะ
ออาบน้ำหรือยัง ดูซีรีส์อีกแล้ว
มาดูข่าว
อ๋อเหรอ
มาเรากำลังจะเดินมาบ้านพ่อมาเฉลย
อือหือคิดว่าคุณปู่จะกรี๊ดไหม
มีใครอยู่บ้าง
ตื่นยังคะ
อันนี้เราจะมาตีท้ายครัวนะครับตีท้ายครัวบ้านของคุณปู่คุณย่า
คุณปู คุณปูตึงหรือยัง
คุณปู่คุณย่า อยากได้หลานสาวหรือหลานชาย
กว่าค่ะ
ได้หมด
ได้
แม่ว่า
ได้หมด
ได้
ขอแบบสักหนึ่งเพศที่พ่ออยากได้
สาว
เลยเหรอ
ค่ะ
เมื่อกี้อยากได้
ลูกสาว
หลานสาว
หลานสาว
ใช่พ่ออยากได้หลานสาว
แล้วแม่ล่ะคะ
เคยมีลูกชายแล้วขอหลานสาวบ้าง
ไม่รู้สึกอยากได้หลานสาวบ้าง
เดี๋ยวเราจะรู้ผลพร้อมๆกันนะคะ
ไม่ยิดกับพ่อกิ๊กได้หลาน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 สาว
สาว
หลานสาว หลานสาว
ได้หลานสาว
เอ้ ยเออไปไปซื้อของ
รู้สีแล้วว่าจะเอาสีอะไร
รู้แล้ว
อีกแล้ว
เซ็นทรัลไปเซ็นทรัล
รู้เพศ รู้เพศแล้วได้หลานสาว
ลูกสาวเหรอ
ลูกสาวหลาน
เอ
ลูกสาวค่ะ
สาว หลานสาวแข็งแรงดี
อโอเค เออเออเออ
มีเปอร์เซ็นต์ดาวน์ซินโดรม1 ในล้าน
หนึ่งใน
ในร้านเลยเหรอ
หนึ่งในล้าน
ล้าน
โอ้โหสาว
หลานสาว
เนอะ
ลูกสาวค่ะ
โอ้ยสมใจ
เฮ้ย
คุณปู่
เดี๋ยวเจอคุณปู่
จะหน้าเหมือนใครนะ
สมใจเออก็อยากได้หลานสาวพ่อแม่เปาก็อยากได้หลานสาวพี่สาวอยากได้หลานสาวได้หลานสาวหมดเลย
อ๋อเหรอ ทุกคนอยากได้หลานสาว
ที่ทุกคน
หมอบอกว่าอะไรนะเลือดแม่เข้มข้นอะไรนะ
เป็นคนดีแข็งแรงดี
เต็มถังอะไรก็ไม่รู้
น้ำมันเต็มถัง
เนอไหม
ฮะ
เนอไหม
ใครคะ
น่าจะ
หลาน
ลูกสาว ลูกสาวฉันจะเหน่อ
แล้วแต่โอกาส กับสุพรรณก็เหนอ โอเค
เก่งมาก
สมใจครับ
ทำไมสองพ่อล่ะ
ของพ่อ
สุดยอด
ครับ
เฮ้ย
เย้
เตรียมซื้อของเล่นแล้ว